สวัสดีครับ สวัสดีครับมาแล้วนะครับรายการร้ายสาระนะครับผม นะครับวันนี้ก็ มาชมพระเขาเรียกอะไรพระหลวงพ่อปานแต่เป็นรุ่นใหม่นะ เป็นรุ่นใหม่นะครับพิมพ์ขี่นกนะครับพิมพ์ เขาเรียกอะไรพิมพ์ ฐานบัวแต่ว่ามีนกอยู่ด้านล่างถ้าเป็นตามภาษาเรียกพระเครื่องเขาเรียกพิมพ์ขี่นก นะครับว่าอย่างนั้นนะครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับเขาจะเขียนว่า รุ่นนะครับสร้างมณฑปนะครับ2545นะครับสร้างปี 2545 แล้วก็รวยเพิ่มพูนนะครับรวยเพิ่มพูนนะครับ ก็ ด้านบนนะครับก็จะอุดนะครับความพิเศษของรุ่นนี้ก็เขาเรียกว่า อุดนะครับอุดผงพุทธคุณของหลวงพ่อปานนะครับตั้งแต่สมัยหลวงพ่อปานยังทรงสังขารอยู่หรือยังทรงหรือยังมีชีวิตอยู่นะครับผมเป็นผง ที่เขาว่ากันว่า เป็นผงที่ทันหลวงพ่อปานนะครับผงที่อุดไว้เนี่ยด้านบนเนี่ยนะฮะเนี่ย นะครับทันเขาว่าอย่างนั้นนะครับตาม ข้อมูลนะครับ เนื้อก็เป็นเนื้อดินนะครับตามสูตรตำรับของวัดบางนมโคเขานั่นแหละนะครับผมในการจัดสร้างหลวงพ่อประยงเนาะเจ้าอาวาสณขนาดนั้นจัดสร้างนะครับผม แล้วก็เป็นเนื้อดินนะครับตามแบบฉบับ วัดบางนมโค นะครับแล้วก็ ปลุกเสกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกปลุกเสกนะครับหรือนะครับบางข้อมูลนะครับ <laughs> ข้อมูลก็ ไม่รู้ว่าเขียนครบไม่ครบไม่รู้ว่าลงครบไม่ครบเนาะนะครับข้อมูลก็บอกว่าหลวงพ่อรวยเสกแน่ๆแหละแต่ที่แน่ๆหลวงพ่อรวยเสกนะครับ หลวงพ่อรวยเสกที่แน่ๆนะครับ นะฮะก็ เขาบอกหลวงพ่อรวยเสกแน่ๆหลวงพ่อรวยเสกแน่ๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับ100%นะตามข้อมูลหลายๆข้อมูลนะครับที่ลงตรงกันคือหลวงพ่อรวยนะครับแต่ว่าจะมีเพิ่มพูน มาตามหลังก็น่าจะเป็นหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับหลวงพ่อพูน ถ้าเป็นพูนนอนหนูเนี่ยจะเป็นพูนป้อมแก้วนะ หลวงพ่อพูน หลวงปู่เพิ่มหลวงพ่อพูนหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนถ้าเป็นพูนนอนหนูเนี่ยจะเป็นพูนบ้านแพนใช่ไหม แต่ถ้าเป็นพูนลอลิงก็จะเป็นพูนไผ่ล้อมนะครับ <laughs> เขาไม่รู้ว่าพูนไหนเนาะก็บอกว่าเอาก็มีหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนั่นแหละตามชื่อที่เขียนไว้เป็นนามมงคลในรุ่นด้วยก็คือรวยเพิ่มพูนนะครับ อันนี้ไม่ได้จดสคริปต์ <laughs> ลืมไปดูข้อมูลไปอ่านมาแล้วลืมนะว่าเป็นพระใหม่ๆนี่แหละผมก็เลยไม่ได้ทำข้อมูลอะไร ละเอียดมากมายนะครับเอาแบบตามที่จำได้เนาะก็จะเป็นหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนเสกนะครับผมสร้างมณฑปความเป็นพิเศษก็อยู่ตรงที่ ผงหลวงพ่อปานนะครับใครที่เช่าหานะครับพระเครื่องของหลวงพ่อปานแบบ เขาเรียกอะไร แบบทันอะแบบทันท่านอะ แบบทันท่านอะทุกวันนี้นะฮะหายากนะครับทุกวันนี้นะหายาก แล้วก็ถึงหาได้ก็ราคาเนี่ยโอ้โหต้องมีเงินแสนแหละสวยๆเนี่ยใช่ไหมฮะราคาเป็นแสนหลายหมื่นนะ ราคาหลายหมื่นยันหลัก แสนถึงหลายแสนเลยนะครับ คนหาเช้ากินค่ำแบบ ทั่วไปก็คงจะไม่ได้มีสตุ้งสตางค์ไปเช่าเนาะนะครับอันนั้นก็เป็นอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของ พุทธาคมทางสายหลวงพ่อปานพระเครื่องที่เป็นรูปแบบของหลวงพ่อปานนะครับอีกแรกที่สำคัญนะครับมีผงเก่านะครับผงเก่าเนี่ยครับ ผงเก่าที่ตั้งแต่สมัยที่ทันหลวงพ่อปานว่าง่ายๆนะครับที่ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อปานยังมีชีวิตอยู่หรือนะครับยังทรงสังขารอยู่นะเป็นผงที่ ทางวัดเขาเก็บไว้นะครับบรรจุลงให้นะครับผม ก็มีพุทธคุณดีแน่นอนแหละฮะนะครับ แล้วก็เลือกเอานะครับเราชอบเขาเรียกอะไร เราชอบพิมพ์แบบไหนชอบพิมพ์ ขี่นกขี่ ปลาขี่ไก่ขี่หนุมานนะครับ ก็ขี่เม่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองไป ตัดสินใจเอานะครับว่าชอบพิมพ์ไหนรุ่นไหนนะครับ พิมพ์หนุมานก็เกี่ยวกับข้าราชการท่าน ชั้นผู้น้อยที่รับอาสาไปทำไปก็เรียกไปปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดประสบความสำเร็จใช่ไหมฮะ นะครับพิมพ์ ครุฑนะครับพิมพ์ครุฑก็เกี่ยวกับผู้ที่มีอำนาจผู้ที่เป็นหัวหน้าคนผู้ที่ปกครองคนนะครับก็นิยม เป็นพิมพ์ครุฑนะครับพิมพ์ปลาก็การค้าขายนะครับค้าขายให้เกิดความลื่นไหล ราบลื่นนะครับในการทำมาค้าขายนะครับพิมพ์เม่นก็คุ้มครองนะครับพิมพ์เม่นก็บอกว่าออกทางคุ้มครองนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับพิมพ์อะไรอีก พิมพ์นกอย่างพิมพ์นกนี่ใช่ไหมเขาว่านกหากินพิมพ์นกก็ประเภทคนที่ทำงาน ทั่วไปโดยเฉพาะพวก นักข่าวพวกเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนยูทูบเบอร์ <laughs> พ่อค้าแม่ขายนะเพราะนกก็แบบร้องเสียงไพเราะไงนกสาลิกาเวลาพูดอะไรก็ คนฟังก็จะได้ลื่นหูสนอไพเราะสนอหูนะครับแล้วก็เกิดความเขาเรียกอะไรหลงไหลในคำพูดคำจา เจรจาอะไรจะได้เรียบง่ายขึ้นนะก็จะ ก็เรียกอะไร แขวนบูชาที่เป็นรูปนกนะครับ นะครับมีรูปอะไรอีกทีเนี้ยก็ตากไว้ไปเลือกเอา นะครับตามที่เราชอบว่าเราอยู่ในสาขาอาชีพอะไรนะครับก็ลองก็ไปต้องตัดสินใจเองนะครับผมอันนี้ นะครับส่วนราคายังอยู่ที่หลักร้อยอยู่เลยนะครับ100 200เนี่ยอย่างเงี้ยสวยๆก็ไม่เกิน200ไม่เกิน 200-300 หรอกนะครับผมเจอทั่วไปก็เช่าแบบ เปลี่ยนมือกันก็ไม่เกิน200ผมว่า100กว่าบาท100 ถ้ามีค่าส่งค่าจัดส่งค่าอะไรเงี้ยก็ประมาณไม่เกิน200นะครับหรือ150 บาทอะไรประมาณนี้ไม่แพงนะครับเป็นพระที่ เขาเรียกอะไร ออกแบบได้ตามเดิมของหลวงพ่อปานนั่นแหละนะครับที่สำคัญ ก็มีผงของหลวงพ่อปาน บรรจุอยู่ด้วย นะครับผมมีผงของหลวงพ่อปานบรรจุอยู่ด้วยนะครับผม แล้วก็ผ่านการปลุกเสกเป็นพิธีสำคัญนะครับเป็นพิธีสำคัญของวัดบางนมโคนะครับผมรุ่นสร้างมณฑปเนี่ยนะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไร เขาเรียกเพื่อหารายได้สร้างมณฑปใช่ไหมนะครับก็เรียกว่าเจตนาในการสร้างดีอยู่นะครับผมแล้วก็เกจิคณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกก็ตามชื่อนี่แหละฮะรวยเพิ่มพูนนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม พูนตัวนี้ต้องเป็นพูนวัดไผ่ล้อมสิ ใช่ไหมหรือพูนบ้านแพน <laughs> นะเอาก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงใน ยุคนั้นอยู่นะครับเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงปัจจุบันนี่แหละ นะครับผม นะครับอันนี้ใหม่ๆอยู่เลยเห็นไหม ใหม่ๆใส่กรอบใส่อะไรไว้ นะครับ ใส่กรอบใส่อะไรไว้ก็ อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ผมว่านี่แขวนดีไหมเนี่ยแต่เผอิญผมเนี่ยชอบ พระเก่าเนาะ <laughs> พอพระเราเยอะแล้วเราจะชอบอะไรที่มันเก่าๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอันนึงที่เสียดายนะครับเห็นอยู่ในกองไม่ใช่เลยหรอกเสียดายนะครับ20 บาท <laughs> 20-30 บาทเสียดายเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าผงยังมีอยู่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมผงยังอดยังติดอยู่เลยยังไม่มีการแคะเอาผงออกนะครับผม ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรเราได้ผงที่ทันหลวงพ่อปานด้วยไงนะครับ เราได้ผงที่ทันหลวงพ่อปานด้วย นะครับก็ จะได้ มีเขาเรียกอะไรเวลารักษาโรคใช่ไหมเวลาเราเป็นโรคอะไรเขาบอก พระหมอหลวงพ่อปานเห็นไหมฮะ เขาเรียกอะไรนะตาม ชื่อพระอาจารย์หลวงพ่อจงหลงไหลหลวงพ่อยิ้ม พระหมอหลวงพ่อปานพระอาจารย์หลวงพ่อจงพระหลงไหลหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ตามก็เรียกตามคำเรียกคำกล่าวขานของเกจิอยุธยา ในยุคนั้นในยุคของหลวงพ่อปานนะก็จะมีหลวงพ่อปานวัดนมโคหลวงพ่อจงวัดหน้าตาลนอกนะครับแล้วก็หลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับผม ก็จะ เป็นสหธรรมิกกันนะครับผม นะครับ ก็ขึ้นชื่อนะครับผมเวลาเขาเรียกอะไรเวลาป่วยเวลาจะรักษาอะไรเขาบอกจะใช้ผงยาของหลวงพ่อปานเนี่ยในการทำการรักษาโรคต่างๆนะครับผงของหลวงพ่อปานเนี่ยเขาบอกรักษาได้อยู่หลายโรคเหมือนกันนะครับรักษาได้อยู่หลายโรคก็ถือว่า เขาเรียกอะไรมีพุทธคุณที่ กล่าวขานเป็นตำนานมาตั้งแต่โบราณแหละจนถึงปัจจุบันนี้ไม่งั้นพระเครื่องนี่ไม่ได้ มีราคาขึ้นเป็นหลักหลายหมื่นแล้วก็หลักแสนนะครับที่ทันท่านนะ <laughs> ที่ทันนะอันนี้ไม่ทันนะครับแต่ว่ามีผงมีผงที่ทันท่านอ้าวต้องเข้าใจกันนะครับนี่องค์นี้ทำขึ้นมาใหม่แต่มีผงที่อุดขาวๆเนี่ย ที่ทันหลวงพ่อปานนะตามข้อมูลนะครับผมอ้าวนะครับ ใครนะครับชื่นชอบแบบไหนชื่นชอบรุ่นไหน ชื่นชอบว่าวัดไหนสร้างว่าชอบสร้างวาระไหนก็ลองไป นะครับพิจารณาดูนะครับผม นะครับผมตามงบประมาณนี่แหละเราก็เช่าเอาตามงบประมาณเอาเลือกดูพิธีเอาเลือกดูพิธี วาระในการสร้างมวลเนื้อหามวลสารในการจัดสร้างแล้วก็พระเกจิที่ปลุกเสกเอานะครับผมก็ ไปเขาเรียกอะไรค่อยไปพิจารณาตามลำดับเนาะตามความศรัทธาของเรานะครับเจ้าก็เช่าตาม กำลังศรัทธาเรางบน้อยก็ต้องเช่าพระใหม่ไปก่อนนะครับไว้มีงบเยอะๆ <laughs> มีงบเยอะๆเดี๋ยวค่อยไปเช่าพระที่ เก่าๆเนาะ เก่าๆพระที่คุณภาพ เขาเรียกอะไรที่แบบว่านะที่ทันที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนงบน้อยศรัทธายังไม่ถึง <laughs> ก็หาเช่าพระใหม่ๆพิธีดีๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปคลิปที่แล้วชมพระเก๊ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะมีพระเก๊อาทิตย์ละองค์นะ <laughs> ไว้เผื่อดูเป็นเล่นๆไปดูจะได้รู้ว่ามันเก๊แบบไหนเก๊แบบนี้น่าสงสัยอันนี้ไม่เก๊นะอันนี้แท้ <laughs> แท้แต่ว่าไม่มีราคาถ้าตามภาษา คนเขาเช่าหาพระเครื่องบอกพระยังไม่มีราคาพระยังไม่มีการเล่นหานะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าบูชาไม่ได้กราบไหว้ไม่ได้นะครับบูชาได้นะครับพุทธคุณมีแน่นอนนะครับพุทธคุณดีนะครับดีมีแน่นอนนะครับใครบูชาก็นี่แหละจะได้รวยเพิ่มพูน เหมือนกับที่เขียนไว้ด้านหลังนี่แหละนะครับผม ขี่นกก็ เจรจานะครับผมทำมาหากินแบบนกนี่แหละตื่นเช้าบินไกลไปหาอยู่หากิน นะครับก็เปรียบเขาเรียกอะไรอุปเทมาเป็นอย่างนี้นะครับจะได้คนที่บูชาจะได้บูชาถูกเขาเรียกอะไรถูกจิตจริตของชีวิตตัวเองนะครับผม ก็เลือกเอานะครับผมอ้าวโอเคนะครับผม ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ